สวัสดีครับร้าน Lanna denim เชียงใหม่ครับ นะครับเอามา รีวิวหน่อยครับตัวนี้ใส่1เดือน136วัน เป็นงาน18ออนริมทองครับ นะครับตามภาพเลย นะฮะตัวนี้สวยครับ ผ้าดิบๆนะครับตัวผ้า18ออน รายละเอียดตามภาพนะถ่ายจากสินค้าจริงนะครับ นี่ครับ ใส่มา1เดือนนะไม่ใช่ครับใส่มา136วัน นะ ตัวผ้าสี Deep blue ครับ18ออนริมทอง limited ตัวนี้เป็นงานริมทองที่เห็น ผลิต129ตัว นะครับผลิตแค่129ตัวหมดแล้วไม่มีเพิ่มนะครับผ้าหมดแล้ว แบรนด์ seventyfourdenim นะครับ ตามภาพ นะครับ งานสวยครับ ตัวนี้ยังไม่โดนน้ำนะฮะ นะครับยังแขวนโชว์อยู่เดี๋ยวจะกลับไปใส่เพิ่มครับ นะครับจะต้องไปอัดเพิ่มอีกหน่อย นะครับขอบคุณครับที่ติดตามนะตัวนี้ยังมีขายอยู่นะครับ